เคยไหมคะ ความคิดมันวนอยู่ในหัวตลอดเวลาไม่ยอมหยุดเลย คิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ เรื่องงาน เรื่องคน เรื่องเก่าๆที่น่าจะลืมไปได้แล้ว หรือ เอ่อเรื่องอนาคตที่ยังมาไม่ถึง คิดไปคิดมาจนรู้สึกว่าโห เครียดจัง กังวล หรือบางทีก็แค่รู้สึกไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ จากที่เห็นเห็นมาอย่างในกระทู้พันทิปหรือบทความบางอัน ก็เหมือนว่านี่เป็นประสบการณ์ที่เอ่อหลายคนเจอคล้ายๆกันเลยนะคะ วันนี้เราเลยอยากจะมาคุยกันเจาะลึกเรื่องเจ้าความคิดเนี่ยแหละค่ะ ว่ามันทำงานยังไง แล้วมันส่งผลกับชีวิตกับความรู้สึกเรายังไงบ้าง เราจะมาลองดูกันค่ะว่าความคิดโดยเฉพาะความคิดที่มันแบบว่ามากเกินไปหรือสภาวะที่เราเอาใจไปผูกติดกับมันแน่น ๆนะคะ มันนำไปสู่ความทุกข์ได้ยังไง ซึ่งแนวคิดทางพุทธศาสนาก็มีอธิบายเรื่องนี้ไว้เยอะเลยนะคะ และที่สำคัญกว่านั้นคือ เราจะมาลองหาทางดูค่ะว่า มันพอจะมีทางไหนบ้างไหมที่จะนำไปสู่ความสุขที่แท้จริง ที่อาจจะมาจากการที่เราเอ่อคิดให้น้อยลงหรือที่เรียกว่าการปล่อยวาง เดี๋ยวเราก็จะอ้างอิงข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งเลยค่ะ ทั้งบทความเชิงพุทธจิตวิทยา ข้อมูลเรื่องการทำสมาธิ การฝึกสติ ไปจนถึงคำแนะนำง่าย ๆ ที่เราอาจจะเอาไปลองปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้
ใช่ครับ การทำความเข้าใจกลไกความคิดของเราเองเนี่ย เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากๆเลยนะครับ เราจะมาดูกันว่าการจัดการกับความคิดที่มันฟุ้งซ่าน โดยเฉพาะการค่อยๆคคลายเอ่อความยึดติดที่ในทางพุทธเราเรียกว่าอุปทานเนี่ยนะครับ ควบคู่ไปกับการฝึกสติ หรือการรู้ตัวอยู่กับปัจจุบัน มันจะนำไปสู่สภาวะที่บางที่เขาเรียกว่าสิ้นคิด หรืออย่างในข้อมูลอื่นก็ใช้คำว่า thoughtless awareness ได้ยังไง ซึ่งข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยชี้ว่าสภาวะเหล่านี้แหละครับ คือเหมือนเป็นประตูสู่ความสงบ และก็ความสุขที่มันลึกซึ้งกว่าเดิม
งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวปัญหาที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีเลยค่ะ คือยิ่งคิด ยิ่งกังวล ยิ่งทุกข์ ในทางพุทธศาสนาบอกว่า ต้นตอสำคัญอันหนึ่งของความทุกข์ก็คือความยึดติดหรืออุปาทาน คำนี้จากข้อมูลที่เราได้มานะคะ มันหมายถึงอะไรกันแน่คะ มันมันใช่แค่การที่เราชอบหรือไม่ชอบอะไรมากๆ หรือเปล่าคะ
อืม คำว่าอุปาทานเนี่ย ความหมายมันลึกซึ้งกว่าแค่ความชอบไม่ชอบธรรมดานะครับ มันคือความยึดมั่นถือมั่นแบบ เหนียวแน่นเลยครับ เป็นการที่เราเข้าไปเกาะเกี่ยว ผูกมัดตัวเราเองเข้ากับสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุ คน ความคิด หรือแม้แต่อารมณ์ ว่าสิ่งนั้นน่ะมันเป็นตัวเราหรือเป็นของเราจริง ๆ จังๆ ลองนึกภาพเหมือนเราเอากาวตาช้างไปติดกับอะไรสักอย่างนะครับ พอดึงออกมันก็ติดแน่น ดึงยากแล้วก็เจ็บด้วย ในทางพุทธศาสนา ตามข้อมูลที่ได้มา เขาจำแนกความยึดติดหลักๆ ไว้สี่ด้านนะครับ ให้เราเห็นภาพชัดขึ้น อย่างแรกคือกามุปาทาน อันนี้คือยึดติดในสิ่งที่ทำให้เราเพลินทางประสาทสัมผัส รูปสวยๆ เสียงเพราะๆ กลิ่นหอมๆ รสอร่อย สัมผัสสบายๆ อะไรพวกนี้นะครับ อย่างที่สอง ทิฏฐิปุปาทาน อันนี้เป็นการยึดติดในความคิดเห็น ความเชื่อ ทฤษฎีของตัวเองว่าเอ่อของฉันเนี่ยแหละถูก คนอื่นผิดหมด อย่างที่สามศีลพตุปาทาน คือยึดติดในข้อปฏิบัติ พิธีกรรม แบบงมงายหน่อยๆ เชื่อว่าทำแล้วจะขลังศักดิ์สิทธิ์ โดยไม่เข้าใจแก่นแท้ของมัน และสุดท้ายที่สำคัญมากๆเลยคือ อัตตวาทุปาทาน คือการยึดติดในความคิดว่ามีตัวตนของเราจริง ๆ ที่มันแยกขาดออกมา แล้วก็สำคัญกว่าสิ่งอื่น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องสิ่งของนอกกาย แต่รวมไปถึงความคิด ความเชื่อ หรือแม้แต่เป็นตัวเราเองด้วย งั้นความยึดติดพวกเนี้ยมันทำให้เราทุกข์ได้ยังไงบ้างคะ พอจะมีตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆไหมคะ
มีครับชัดเจนเลย อย่างในบทความหนึ่งเขาก็ชี้ให้เห็นนะครับ ลองนึกถึงการยึดติดในวัตถุก่อน พอเรายึดว่านี่รถของฉัน นี่บ้านของฉัน เราก็เริ่มกังวลแล้ว กลัวมันหาย กลัวเป็นรอย กลัวคนอื่นมาเอาไป หรือถ้ายังไม่มีก็อยากได้มากๆ จนเป็นทุกข์นอนไม่หลับ นี่ก็ทุกข์จากกามุปาทานแบบหนึ่ง หรือการยึดติดในความรักความสัมพันธ์ พอเรายึดว่าคนนี้คือแฟนฉัน คนนี้คือคนรักของฉัน เราก็เริ่มคาดหวัง อยากให้เขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ พอเขาไม่เป็นอย่างที่เราหวัง หรือเขาเปลี่ยนไป หรือเขาทิ้งเราไป เราก็ทุกข์ทรมานมากๆเลย หรือที่มันซับซ้อนขึ้นมาหน่อย อย่างเรื่องอัตตวัตถุปาทาน การยึดติดในภาพลักษณ์ตัวเอง เช่น ฉันเป็นคนดี ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนมีเหตุผล พอเรายึดกับภาพนี้มากๆนะครับ แล้วเกิดมีคนมาวิจารณ์เรา หรือเราทำอะไรพลาดไป หรือเห็นคนอื่นเขาดีกว่าเก่งกว่าเรา ความยึดมั่นในตัวฉันที่ดีเก่งเนี่ย มันถูกกระทบกระเทือน ก็เกิดเป็นความโกรธ ความน้อยใจ ความอิจฉาริษยาขึ้นมาได้ง่าย ๆ เลย นี่แหละครับ คือกลไกที่ความยึดติดมันสร้างความทุกข์ให้เราโดยตรงเลย
จริง ๆ ด้วยนะคะ ทั้งยึดติดกับอดีตที่มันก็แก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว อย่างความผิดหวัง ความสูญเสียต่างๆ หรือการยึดติดกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงกังวลไปสารพัดจนลืมที่จะมีความสุขกับปัจจุบันณขณะนี้ อย่างที่ข้อมูลบางแหล่งเขาก็พูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันนะคะ มีบทความหนึ่งบอกว่าจริง ๆ ธรรมชาติของมนุษย์เราอาจจะถูกสร้างมาให้คิดเยอะ คิดมาก ระแวดระวัง เพื่อเรียนรู้จากอดีต ป้องกันภัยในอนาคต ซึ่งมันก็มีประโยชน์นะคะ แต่พอมะพอมากเกินไป มันกลายเป็นสร้างความทุกข์ สร้างความกังวล จนเราติดอยู่ในวังวนความคิดทำอะไรต่อไม่ถูกเลย
ถูกต้องครับ ในทางพุทธศาสนามีหลักที่เรียกว่า ปฏิจจสมุปบาท ซึ่งอธิบายวงจรการเกิดทุกข์ไว้อย่างละเอียดเลยนะครับ ส่วนหนึ่งของวงจรนี้ชี้ให้เห็นชัดเจนเลยว่า เพราะมีอุปาทาน ความยึดมั่นนี่แหละ มันจึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดตัณหา ความทะยานอยาก ความต้องการ ซึ่งนำไปสู่การสร้างภพ สร้างชาติ หรือการปรุงแต่งภาวะชีวิตที่วนเวียนไปเรื่อยๆ และผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือ ความทุกข์ในรูปแบบต่างๆ ทั้งความแก่ ความตาย ความเศร้าโศก ความเสียใจ ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ ความคับแค้นใจต่างๆ นานา หรืออย่างที่ท่านพุทธทาสภิกขุ เคยกล่าวไว้คมคายมากๆครับว่า การหลงไหลในความสุขทางโลก นั่นแหละคือตัวความทุกข์ เพราะสุขที่ไม่เที่ยงแท้แบบนั้น มันมักจะมีความทุกข์แฝงอยู่ หรือตามมาเป็นเงาเสมอๆเลยครับ
โห ฟังดูแล้วความคิดความยึดติดนี่เป็นเรื่องใหญ่จริง ๆ นะคะ แล้วแล้วเราพอจะมีทางออกจากวงจรนี้ไหมคะ ในเมื่อการคิดการยึดติดมันดูเหมือนจะเป็นธรรมชาติของเราเลย
มีทางออกแน่นอนครับ และน่าสนใจว่าหลาย ๆ แหล่งข้อมูลที่เรามีต่างก็ชี้ไปในทิศทางเดียวกันเลยนะครับ นั่นคือการปล่อยวางหรือการไม่ยึดติด แต่คำว่าปล่อยวางนี่ต้องทำความเข้าใจให้ดีนิดหนึ่งนะครับ อย่างที่ทางเครือข่ายพุทธิกาเขาเน้นย้ำไว้เลย มันไม่ใช่การวางเฉยแบบไม่รับผิดชอบ หรือปล่อยปละละเลย ปล่อยให้ทุกอย่างมันพังไปต่อหน้าต่อตา อันนั้นไม่ใช่
อ๋อ อันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ แล้วปล่อยวางที่ถูกต้องกับวางเฉยมันต่างกันยังไงคะ
ทางเครือข่ายพุทธิกาเขาอธิบายโดยยกคำสอนของหลวงพ่อชาสุภโทนะครับ ที่ท่านเคยตำหนิพระรูปหนึ่ง ซึ่งหลังคากุฏิรั่วแล้วไม่ยอมซ่อม โดยอ้างว่ากำลังฝึกไม่ยึดติด หลวงพ่อชาท่านบอกว่านั่นไม่ใช่ปัญญา ไม่ใช่การปล่อยวางที่ถูกต้อง แต่ท่านเรียกว่าเป็นการวางเฉยของควายครับ การปล่อยวางที่แท้จริงคือการทำที่จิตเป็นหลัก คือใช้ปัญญาใช้ความเข้าใจในความจริงของธรรมชาติ อย่างเช่นความไม่เที่ยง เพื่อให้ใจเราไม่เป็นทุกข์ ไม่ร้อนรนไปกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน ส่วนที่เป็นกิจหรือหน้าที่ความรับผิดชอบที่เราต้องทำเราก็ยังทำไปตามเหตุปัจจัยทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ เช่น ดูแลรักษาสุขภาพร่างกาย จัดการปัญหาการงาน หรือซ่อมหลังคาที่มันรั่วอยู่ คือต้องทำจิตให้ไม่ทุกข์ และทำกิจให้เหมาะสมควบคู่กันไปครับ ไม่ใช่ทิ้งกิจไปเลย
อ๋อ เข้าใจชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ งั้นกลับมาที่แนวทางการฝึกจิตเพื่อการปล่อยวางในทางพุทธศาสนา มีเครื่องมืออะไรเป็นหลักบ้างคะ
ครับ ตามข้อมูลที่ได้มา เครื่องมือหลักๆ ในการพัฒนาจิตมี สอง อย่างที่ทำงานควบคู่กัน ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้นะครับ คือสมาธิกับปัญญา สมาธิก็คือการฝึกใจให้สงบ ให้ตั้งมั่นไม่ฟุ้งซ่านไปตามอารมณ์หรือความคิดปรุงแต่งต่างๆทำให้ใจเรามีกำลังมีพลัง ส่วนปัญญาคือการฝึกให้เกิดความรอบรู้ความเข้าใจในสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง เห็นถึงธรรมชาติของมัน เช่น ทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง อนิจจัง เป็นทุกข์ คือทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ต้องเปลี่ยนแปลงไป และไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา อนัตตา เมื่อปัญญาเกิด ความเข้าใจที่ถูกต้องนี่แหละครับ ที่จะทำให้เราค่อยๆ คลายความยึดติด และปล่อยวางได้เองโดยธรรมชาติ ไม่ใช่การไปบังคับใจฝืนใจให้ปล่อย
แล้วหัวใจสำคัญที่จะช่วยพัฒนาทั้งสมาธิและปัญญาล่ะคะ คืออะไร
หัวใจสำคัญที่เชื่อมทั้งสองอย่าง และเป็นสิ่งที่หลายแหล่งข้อมูลเน้นย้ำมาก ๆ เลยนะครับ คือสติครับ สติคือความระลึกรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะ รู้ทันว่าตอนนี้กำลังเกิดอะไรขึ้นกับเรากำลังรู้สึกอะไรกำลังคิดอะไร ร่างกายกำลังเคลื่อนไหวอย่างไร หรือแม้แต่การรู้ลมหายใจเข้าออกธรรมดาธรรมดาที่ปลายจมูก การมีสตินี้แหละครับ ที่เป็นพื้นฐานสำคัญของการปฏิบัติทั้งหมดเลย ซึ่งมันก็เชื่อมโยงไปถึงแนวคิดที่น่าสนใจจากแหล่งข้อมูลอื่น ๆ ด้วยนะครับ อย่าง thoughtless awareness หรือการตื่นรู้อย่างไร้ความคิดจากทางสาชายโยคะ เขาก็อธิบายถึงสภาวะที่เรามีสติรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันเต็มที่ แต่กระแสความคิดปรุงแต่งที่วุ่นวาย ฟุ้งซ่าน มันหยุดหรือเบาบางลงไปชั่วขณะทำให้เกิดความสงบภายในอย่างแท้จริง และเป็นสภาวะที่เอื้อต่อการเติบโตทางปัญญาและจิตวิญญาณ เขายังบอกได้ว่า สภาวะนี้มันไม่ได้ว่างเปล่าหรือน่าเบื่อนะครับ แต่เต็มไปด้วย joy หรือความสุขความปีติที่มันลึกซึ้ง เป็นหนึ่งเดียว ไม่ใช่สุขๆทุกๆ สลับไปมาแบบโลกโลกที่เราคุ้นเคย ซึ่งก็คล้ายๆ กับคำว่าซึมคิดที่คุณวรพัฒน์ผู้เจริญอธิบายไว้นะครับ ในบทความของความสุขประเทศไทย ซึ่งก็ไม่ได้หมายถึงการกลายเป็นคนไม่มีความคิดนะ แต่หมายถึงการหยุดความคิดที่มันปรุงแต่ง วนเวียนอยู่ในหัว หรือที่เรียกว่าดับสังขาร แล้วย้ายฐานการรับรู้จากการจมอยู่ในความคิด หรือฐานคิดเนี่ยมาอยู่ที่การรับรู้ทางกายหรือฐานกายแทน เช่น รู้สึกถึงลมหายใจ รู้สึกถึงร่างกายที่เคลื่อนไหว เพื่อให้เรารู้ทันความคิดที่มันแวบเข้ามาเองโดยไม่ได้ตั้งใจ หรือที่เรียกว่าความคิดจรผู้ความคิดฟุ้งซ่านต่างๆ
หูน่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ทั้ง thoughtless awareness แล้วก็สิ้นคิด ดูเหมือนจะชี้ไปที่สภาวะคล้าย ๆ กัน คือการที่เราตื่นรู้อยู่กับปัจจุบัน โดยไม่ถูกความคิดฟุ้งซ่านครอบงำ แล้วในทางปฏิบัติล่ะคะ เราจะฝึกฝนสติ หรือเข้าใกล้สภาวะสิ้นคิดแบบนี้ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไรบ้างคะ ดูเหมือนจะมีคำแนะนำจากหลายแหล่งเลยนะคะ
ใช่ครับ มีหลายวิธีที่สอดคล้องกัน แล้วเราก็สามารถนำมาปรับใช้ได้ง่าย ๆ เลย ลองมาดูเป็นกลุ่มๆนะครับ กลุ่มแรกเลยคือการฝึกสติและการรู้ตัว mindful awareness
อย่างที่บางแหล่งแนะนำคือให้หมั่นสังเกตอารมณ์ ความคิด ความรู้สึกของตัวเองบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นตอนสุขหรือตอนทุกข์ โดยไม่ต้องเข้าไปตัดสินนะคะว่าดีหรือไม่ดีชอบหรือไม่ชอบ แค่รู้ทันว่าอ๋อตอนนี้กำลังโกรธนะ ตอนนี้กำลังฟุ้งซ่านเรื่องนี้นะ อะไรแบบนี้
ถูกต้องครับ และเสริมด้วยการฝึกรู้กายอย่างที่คุณวรพัฒน์แนะนำคือลองย้ายความสนใจจากหัวลงมาอยู่ที่กายดูบ้าง เช่น รู้สึกถึงความอุ่นของแก้วกาแฟในมือ รู้สึกถึงเท้าที่สัมผัสพื้นตอนเดิน รู้สึกถึงลมหายใจเข้าออก การกลับมารู้สึกตัวที่กายบ่อยๆ เนี่ย จะช่วยดึงเราออกจากวังวนความคิดได้ดีเลยครับ เป็นการฝึกย้ายจากฐานคิดมาฐานกายนั่นเอง
ค่ะค่ะ กลุ่มต่อมาดูเหมือนจะเป็นเรื่องการยอมรับและปรับมุมมอง acceptance and perspective
ใช่ครับ อย่างที่หลาย ๆ แหล่งเน้นย้ำ คือการทำความเข้าใจและยอมรับความจริงของธรรมชาติว่า ทุกสิ่งมันไม่เที่ยงอนิจจังนะ ทั้งวัตถุสิ่งของ ความสัมพันธ์ สุขภาพ หรือแม้แต่อารมณ์ของเราเอง มีเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็เปลี่ยนแปลงดับไปเป็นธรรมดาของมัน การยอมรับความจริงข้อนี้ไม่ใช่การยอมแพ้นะครับ แต่เป็นการลดแรงต้านในใจทำให้เราปล่อยวางจากความคาดหวังที่ว่าทุกอย่างจะต้องคงอยู่ตลอดไป หรือเป็นไปดั่งใจเราเสมอได้ง่ายขึ้น
ซึ่งก็น่าจะเชื่อมโยงกับคำแนะนำเรื่องการลดความสมบูรณ์แบบ reducing perfectionism ใช่ไหมคะ คือเลิกคาดหวังว่าทุกอย่างตัวเราหรือคนอื่นต้อง perfect ไร้ที่ติ เพราะจริง ๆ แล้วมันไม่มีอยู่จริง การยึดติดกับความสมบูรณ์แบบเกินไป นอกจากจะทำให้เราเครียดแล้ว ยังอาจจะปิดกั้นความคิดสร้างสรรค์ หรือการลองทำสิ่งใหม่ ๆ ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ มันคือการปล่อยวางความคาดหวังที่มันเกินจริงนั่นเอง นอกจากนี้ยังมีเรื่องการจัดการกับความกลัว ความกังวล อย่างเช่น ลองมองปัญหาตามความเป็นจริง ไม่ตีโพยตีพายเกินเหตุ หรือลองคิดถึงสิ่งที่เป็นไปได้ในทางบวก แทนที่จะจมอยู่กับความคิดแง่ลบเพียงอย่างเดียว แล้วก็มองความผิดพลาดเป็นบทเรียน เป็นโอกาสเรียนรู้ไม่ใช่ความล้มเหลวสิ้นเชิง
มีอีกประเด็นที่น่าสนใจค่ะ คือการลองเชื่อสัญชาตญาณตัวเองบ้างอันเนี้ย มันจะขัดกับแนวคิดเรื่องการไม่ยึดติดหรือการใช้ปัญญาหรือเปล่าคะ
อืม ไม่จำเป็นต้องขัดกันเสมอไปนะครับ สัญชาตญาณในที่นี้อาจจะมองได้ว่าเป็นการประมวลผลข้อมูลอย่างรวดเร็วของสมอง โดยอาศัยประสบการณ์ที่เราสะสมมา ซึ่งมันต่างจากการคิดฟุ้งซ่านหรือการยึดติดกับความคิดเห็น ความเชื่อแบบตายตัว การรับฟังเสียงสัญชาตญาณบ้าง ในบางสถานการณ์อาจช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้น โดยที่ไม่ต้องคิดวนไปวนมาจนปวดหัวก็ได้ครับ แต่แน่นอนว่าก็ต้องใช้สติปัญญากำกับด้วย ไม่ใช่เชื่อแบบงมงาย หรือปล่อยให้กิเลสมันนำไป
อ๋อ เข้าใจค่ะ ทีนี้กลุ่มสุดท้ายน่าจะเป็นเรื่องการลงมือทำและการจัดการ Action and Management ที่จับต้องได้มากขึ้นนะคะ
ครับผม อย่างแรกคือการปล่อยวางสิ่งเล็กน้อย หรือการลดความยึดติดในวัตถุและตัวตน มีคำแนะนำง่ายๆ อย่างเช่น การให้ทาน การบริจาคสิ่งของที่เราไม่ได้ใช้แล้ว หรือการอาสาช่วยเหลือผู้อื่น การกระทำเหล่านี้จะช่วยลดความรู้สึกเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ลดความเป็นตัวกูของกูลงได้ทำให้ใจเราเบาขึ้นครับ
ส่วนอีกแนวทางหนึ่งก็คือเรื่องมรณานุสติ หรือการระลึกถึงความตายอยู่เสมอ ไม่ใช่ให้เศร้าหรือหดหู่นะคะ แต่เพื่อให้เราเห็นว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่แท้จริงในชีวิต อะไรคือสิ่งที่เราควรให้เวลาให้พลังงานด้วย พวกทรัพย์สินเงินทอง ชื่อเสียง เกียรติยศ สุดท้ายก็เอาไปได้ไม่จริง ๆ แต่คุณงามความดีหรือทรัพย์ภายในต่างหากที่จะติดตัวเราไป การพิจารณาแบบนี้ก็ช่วยให้เราปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็นจริง ๆ ในชีวิตได้ง่ายขึ้นเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ และสุดท้ายคือเรื่องการจัดการเวลาและความคิดในเชิงปฏิบัติมากขึ้น อย่างเช่น ลองกำหนดเวลาสำหรับคิดเรื่องจุกจิก หรือทำงานเล็กๆ น้อยๆ ไปเลย จะได้ไม่รกสมองเราตลอดทั้งวัน หรือใช้หลักการคล้ายๆกฎของพาร์กินสัน ตั้งเวลาทำงานแต่ละอย่างให้ชัดเจน เพื่อลดความกังวลว่าจะทำไม่ทัน และช่วยให้งานเสร็จตามกำหนดได้จริง
และที่สำคัญมาก ๆ อย่างที่คุณวรพัฒน์เน้นย้ำ คือการแยกแยะระหว่างความคิดที่จำเป็น กับความคิดจร เวลาทำงานหรือทำอะไรที่ต้องใช้สมาธิเนี่ยค่ะ ให้รู้ว่าความคิดไหนคือความคิดที่เกี่ยวข้องกับงาน ความคิดไหนเป็นความคิดฟุ้งซ่านที่มันลอยเข้ามาเอง ถ้ามีความคิดจรหรือความฟุ้งซ่านเข้ามา ก็แค่รู้ทัน ไม่ต้องไปตามมัน ไม่ต้องหงุดหงิด แล้วก็ค่อยๆ ดึงความสนใจกลับมาที่งานหรือสิ่งที่กำลังทำอยู่ ไม่ต้องไปต่อว่าตัวเองนะคะ
ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นแนวทาง เป็นเครื่องมือต่างๆ ที่เราสามารถนำไปลองฝึกฝนได้นะครับ จะเห็นว่ามันมีทั้งการปรับมุมมองภายใน คือทำจิต และการปรับพฤติกรรมภายนอก คือทำกิจควบคู่กันไปเลย
โอ้โห ฟังดูแล้วครอบคลุมมาก ๆ เลยค่ะ สรุปได้ว่าการที่เราคิดมาก จมอยู่กับอดีต กังวลกับอนาคต หรือยึดติดกับสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุ ความคิดหรือตัวตนเนี่ย มันเป็นรากเหง้าสำคัญของความทุกข์ ความเครียดในชีวิตเราจริง ๆ นะคะ แต่ข่าวดีก็คือ เรามีทางที่จะพบกับความสงบและความสุขที่มากขึ้นได้ ด้วยการฝึกฝนการไม่ยึดติด หรือการปล่อยวางอย่างถูกวิธี ผ่านการมีสติ รู้ตัวอยู่กับปัจจุบัน การเข้าใจธรรมชาติของสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง และหัดย้ายฐานการรับรู้จากความคิดในหัว มาสู่การรับรู้ที่กายและความรู้สึกตัวให้มากขึ้น
ใช่ครับ และอย่างที่บางแหล่งข้อมูลย้ำไว้ การฝึกฝนนี้ไม่ใช่เรื่องที่ทำครั้งเดียวและจะสำเร็จสมบูรณ์แบบเลยนะครับ มันเป็นกระบวนการที่ต้องทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ตลอดชีวิตเลย แต่ก็ไม่ต้องท้อนะครับ เพราะทุกๆก้าวเล็ก ๆ ที่เราฝึก ไม่ว่าจะเป็นการแค่รู้ทันความคิดที่มันผุดขึ้นมาแวบหนึ่ง การลองหายใจอย่างรู้ตัวสักสองสามครั้ง การยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นตรงหน้า หรือการปล่อยวางเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่ไม่จำเป็นได้บ้าง สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความสงบนะครับ แล้วมันจะค่อยๆ เติบโต เปลี่ยนแปลงมุมมอง และนำความสุขที่มั่นคงกว่าเดิม มาสู่ใจเราได้อย่างแน่นอนครับ มีข้อคิดหนึ่งที่เอ่อน่าสนใจนะครับ ผุดขึ้นมาจากข้อมูลต่างๆ ที่เราคุยกันวันนี้ ดูเหมือนว่ากุญแจสำคัญดอกหนึ่งในการคลายปมความคิดที่มันวุ่นวายในหัวเรา คือการลองฝึกย้ายฐานการรับรู้ดูครับ จากเสียงความคิดที่มันดังอยู่ในหัวเราแทบจะตลอดเวลาที่เรียกว่าฐานคิดนะครับ ลองย้ายมาสู่การรับรู้ความรู้สึกที่ร่างกายในปัจจุบันขณะ หรือฐานกายให้มากขึ้น ลองถามตัวเองดูนะครับว่า มีอะไรเล็กๆ ง่าย ๆ ที่เราพอจะลองทำได้ในวันนี้ เพื่อฝึกย้ายฐานการรับรู้นี้ดูบ้างไหม อาจจะแค่ลองหลับตา แล้วสังเกตลมหายใจเข้าออกสักครู่ รู้สึกถึงฝ่าเท้าที่สัมผัสพื้นตอนกำลังเดินอยู่ หรือแม้แต่ลองถูมือทั้งสองข้างเข้าด้วยกันเบาๆ แล้วสังเกตความรู้สึกอุ่นๆ ที่เกิดขึ้น สังเกตดูว่าความรู้สึกที่กายมันเป็นยังไง และความรู้สึกในใจมันเปลี่ยนไปอย่างไร เมื่อความคิดที่เคยอื้ออึงอยู่ในหัวมันเบาลง บางทีนะครับ การสำรวจง่าย ๆ แบบนี้ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการค้นพบความสุขที่เรียบง่าย สงบ และอยู่กับเราตรงนี้เสมอมาก็ได้นะครับ ลองสำรวจดูครับ